วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ปีมะโรง พระ ลงอุโบสถจบลงสักครู่นี้ มีทั้งหมด ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด รูป พระลงอุโบสถ หลวงพ่อเองก็จะจะแจ้งข่าวบอกกล่าวให้กับคณะสงฆ์หมู่พวกเพื่อนได้รับทราบ ขณะนี้ก็ ที่เรา ทางวัดเราคณะกลุ่มของเรา จะได้สร้างจะทำ พิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ก็ งวดเข้มงวดเข้ามา อย่างมากแล้วนะ ทางบริษัทก็ดีทางคณะกรรมการทางฝ่ายเราก็ดี ได้ตกลงกันแล้ว ว่า ทางคณะกรรมการจะว่าจ้างบริษัทฤทธาก่อสร้าง มาจากกรุงเทพ ตกลงกันคณะกรรมการเขาตกลงกันนะเราก็เป็นผู้ฟัง ทั้งหมด สี่ร้อยสิบล้านสองแสนกว่าบาท แล้วก็จะเซ็นสัญญากันวันที่สองนะพระ น้องนุ่งทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายวันที่สอง เมษา หกเจ็ด วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่มีนานะ ไม่กี่วันข้างหน้า วันที่สอง เมษาหกเจ็ดเป็นวันเซ็นสัญญากันที่ศาลาหลังนี้แหละขณะตรงนี้แหละ แต่ว่าพระ หมู่พวกเพื่อนองค์ในจะมาร่วมเป็นสักขีพยานร่วมก็มาได้ไม่มี ไม่มีอะไรขัดข้องนะ <coughs> เพราะเรา การ ประชุมหรือว่าการเซ็นสัญญาเขาเนี่ยคล้ายๆกับว่าเป็นประวัติศาสตร์นะ ของการจารึกไว้ ในการสร้างพิพิธภัณฑ์ แต่ก็ใช้เวลาประมาณสองปีครึ่ง ถ้าจะจตุปัจจัยเพียงพอ ประมาณนี้แหละก็คงจะเสร็จสิ้นลงได้แต่เดี๋ยวนี้บริษัทก็เข้ามาแล้วล่ะเตรียมการแล้ว วันนี้ก็ส่งคนจะส่งเข้ามาคนประมาณสัก เท่าไหร่ หกสิบกว่าคนมา ร้อยร้อยหกสิบอะไรนะมากอยู่นะแต่หลวงพ่อก็จำไม่ได้นะ รู้ <coughs> สึกว่า มากมายอยู่ ก็จะมาเริ่ม รถคงรถเคนอะไรเข้ามาละ เตรียมพร้อมละ อย่างนี้ก็ เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกองนะผู้ที่จะมาเป็นหน้าที่นะ ผู้จะเข้าเกียร์ว่างก็สุดแท้แต่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าที่ยังไงหลวงพ่อเนี่ยอยากจะให้พวกเราทุกท่าน มองหันหน้าเข้าหากันเราสร้าง พิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ถ้าไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่มั่น ครูบาอาจารย์ของพวกเรา พวกเราจะมีอย่างนี้ไหม คงไม่มี ในเมื่อเราเกิดมาจาก ปู่ย่า ตาทวดของพวกเราพ่อแม่ของพวกเราแล้วพวกเราก็ควรจะนำแนวปฏิปทาของครูบาอาจารย์ ออกมาเผยแผ่ออกมาแนะนำแนะแนว ต่อสาธารณชนต่อลูกต่อหลานต่อไปภายภาคหน้า ผมมองว่าผมเองมองว่าเป็นประโยชน์ เพราะผมเองก็ได้รับประโยชน์จาก การแนะแนวแนะนำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หมู่พวกเพื่อนคงไม่แพ้ผมเหมือนกัน เพราะนั้นพวกเรามาถึงจุดนี้แล้วก็ ควรจะนำแนวทำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกมา เผยแผ่ ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นรูปธรรมขึ้นมา <coughs> แต่วันนี้เป็นวัน วันเดือนหกวัน เดือนสี่เพ็ญนะลูกหลานพระน้องหนุ่งทั้งหลาย แปลว่าผู้ที่มี รักษากฐินนะ หมดเขตกฐินวันนี้แหละนะอันนี้สงฆ์กฐิน ถ้าหากว่าพวกเราลืม หลงลืมผ้าจีวรพื้นใดพื้นหนึ่ง ก็เป็นว่าต้องได้เสียสละละ แต่ที่ผ่านๆมาอานิสงส์กฐินคุ้มครอง ถึงเพ็ญถึงเพ็ญเดือนสี่คือวันนี้แหละ แปลว่าเป็นวันสิ้นสุด ของ อานิสงส์ของกฐิน อันนี้ก็แจ้งข่าวบอกกล่าวให้กับพวกเราทุกท่าน ที่จำพรรษา วัดป่านาคำน้อย ได้รับอานิสงส์กฐิน นี่มาถึงวันนี้จบละต่อไปก็ ให้รักษาไตรจีวร รักษา ทำ เข้า กรอบกฎระเบียบนะ <coughs> อันนี้ก็ แต่ว่าตามไม่จริงอานิสงส์ในการ อานิสงส์กฐินก็มีมากหลายๆข้อแต่ผมมองดูแล้วก็ มีข้อเดียวที่พวกเราได้นำมาใช้ก็คือเนี่ย การหลงลืมผ้า ตอนนั้นแหละที่มีประโยชน์สำหรับพวกเรา ฉันปรำปราก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยลักษณะอย่างนั้นเราก็ไม่เคยทำอยู่แล้วเอาเถอะ แต่ขนาดฉันมือเดียวก็ยัง อีลุงตุงนางอยู่แล้ว เราก็ ถือแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พาประพฤติปฏิบัติมานั่นแหละนะ แต่ถึงยังไงก็ตาม เราเป็นพระ สงฆ์ในพระพุทธศาสนา อย่าลืมเจ้าของอย่าหลงเจ้าหลงอย่าหลงเจ้าของ อพอได้ครองผ้ากาสาวพัส อยู่ในยูนิฟอร์มนี้ เข้ามาเห็นคนนับถือเลื่อมใสก็พยองพองตนลืมเจ้าของ แล้วก็ทำไปออกนอกลู่นอกทางอันนั้นก็ไม่จำเป็นอันนี้ก็ไม่จำเป็น อย่างเรื่องมดหลวงตามหาบัวเคยพูด อันไหนละจำเป็น เเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ ถ้าอยากจะออกนอกลู่นอกทาง อยากจะทำอยากจะทำตามใจตัวเองชอบอยากจะอยากจะพูดตามใจตามตัวเอง อยากจะทำตามอากัปกิริยาของตนเอง ก็ปลดยูนิฟอร์มนี่ออกซะ ไปเป็นอะไรก็ได้จะทำยังไงก็ได้ถ้าปลดยูนิฟอร์มนี่ออก ถ้าว่ายังอยู่ในยูนิฟอร์มนี้ต้องสำรวมต้องอยู่ในธรรมวินัย ต้องอยู่ในหลักพระธรรมวินัยต้องอยู่ในกฎ กติกาพระไตรปิฎก ท่านแนะนำท่านแนะแนวแนะนำไว้อย่างไร พระสงฆ์ทั้งหลายพระสงฆ์ไทยแล้วก็ควรจะประพฤติปฏิบัติตามนั้น อย่าให้ออกนอกลู่นอกทางการที่จะให้ออกนอกลู่นอกทางก็ใช่ เป็นการสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮา มันก็ไม่ใช่ไม่น่าจะถูกเพราะอะไรเพราะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าการเผยแผ่ ตลกโปกฮาอย่างเดียว ที่จะเป็นศีลเป็นธรรม ก็แนะนำแนะแนวไปในทางที่ถูกต้องไปในทางที่ถูกต้องเป็นธรรมนั่นแหละ ดีที่สุดนะ ถ้าเราทำอย่างนั้นมันก็ ทำอย่างใจของเราอยากต้องการ อย่างต้องการตรง ใจต้องการชอบ แต่ของเรามันชอบไปทางต่ำโดยมาก กิเลสมันชอบไปทางกิเลส ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงเป็นส่วนมาก มันจะการที่จะเข้าสู่หลักธรรมวินัย ที่จะชำระจิตใจให้สู่มรรคผลนิพพาน มันก็ เนี่ยแหละเหมือนกับเข็นน้ำ เข็นครกขึ้นเขาละเห็นก้อนหินขึ้นเขาลักษณะอย่างนั้นอ่ะ ถ้าหากว่า ไปในทางต่ำๆไปทาง กิเลสราคะโทสะโมหะมันเหมือนกับปล่อยน้ำลงเขา ปล่อยน้ำลงที่ต่ำกิ่งคกลงเขากิ่งก้อนหินลงเขา มันไหลลื่น แต่ถึงยังไงมันถูกไหม ถ้ามันไม่ถูกเราก็ไม่ควรจะทำ ต้องมองหลักธรรมวินัยต้องมองหลักหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นกฎเป็นกติกาเป็นกฎเป็นแบบ เพราะนั้นเราทุกท่านนะลูกหลานพระเอ็นพระทุกองค์นะ ให้ยึดแนวแถวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพาประพฤติปฏิบัติมาอย่างไร ท่านให้ถือ ท่านไม่ให้มองข้าม เรื่องหลักธรรมวินัยเล็กๆน้อยๆให้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ถ้าเราผิดทำผิด ในสิ่งเหล่านั้นทำให้จิตใจของเรามัวหมองเศร้าหมอง เหมือนกับเป็นผงธุลีเข้าสู่จิตใจ เข้าสู่ตาของเราลักษณะนั้น ผงธุลีเข้าตาของเราเข้าทีละเม็ดทีละเล็กทีละน้อยไปว่ากตาฝ้าฟาง มองไปเห็นสัจธรรม คือหลักธรรมคำสอน เป็นกิเลสเข้ามาอันนั้นก็ไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ใช่ อันนั้นก็นั่นนะเอาตามทิฏฐิมานะของตัวเองที่ตัวเองชอบ อยากจะให้เป็นอยากให้ไป แต่เรา หลักธรรมคำสอนพวกเราก็ได้ยิน ได้ยินทุกคนนั่นแหละถ้าศึกษานะเว้นที่จะไม่ศึกษา หลักธรรมคำสอนของของพระพุทธเจ้ามีอันเดียว มีอันเดียวคือใจรักษาใจไม่ต้องรักษาอย่างอื่นหรอก แต่พวกเรารักษาได้ไหม วันหนึ่งมันคิดไปนาทีหนึ่งคิดไป ร้อย พันแปดอย่าง ถ้ารักษาได้ก็ดีรักษาใจ ไม่ต้อง สิ่งที่มันไม่ดีอย่าไปคิด รักษาให้มันอยู่ในกรอบ ให้อยู่ในสมาธิตลอดมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเองตลอด ความชั่วจะเข้ามาได้อย่างไร ถ้ารักษาใจอย่างเดียวอันนี้แหละถ้าจะว่าถ้า ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ถูก ไม่ต้องรักษาอย่างอื่นหรอกศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่จำเป็นศีลอภิธรรมาจารย์ไม่จำเป็น รักษาใจอย่างเดียวไม่ให้มันไปในทางที่ชั่ว ให้มันอยู่นิ่งให้มันอยู่ในความสงบ เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะอันนี้แหละคือการรักษารักษาเลิศประเสริฐที่สุดคือรักษาใจ แต่ทีนี้ <laughs> ที่รักษาเหล่านั้นที่เรา ออกไป เดินทางออกไป การทำการทำงานการคบค้าสมาคม อย่างพวกเราเป็นอยู่นี่แหละอันนั้นก็ต้องอาศัย หลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นรั้วกั้น ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางให้เขาว่าเป็นรั้ว ทั้งสองฝากฝั่งไม่ให้ตัวของเราออกไป ไปในทางที่ที่ไม่ถูกต้องผิดหลักพระธรรมวินัย ผิดศีลและวินัย ถ้าออกไปนอกผิดศีลและวินัยแล้วมันจะไปทางต่ำทางเร็ว จะหาความสงบสุขไม่ได้ในตัวของเรา จากนั้นก็หมู่คณะเป็นยังไงล่ะ วงศาคณาญาติต่างองค์ต่างธรรมออกนอกลู่นอกทาง พุทธศาสนาก็เละตุ้มเป๊ะไปหมด จะหากฎเกณฑ์ไม่ได้เพราะนั้นเราอยู่ในกฎในเกณฑ์นี้ พระทุกองค์ลูกหลานทุกองค์นั่นวันนี้พระทั้งสาม ทั้งห้าสิบเอ็ดรูปนะ ที่ผมได้พูดผมได้ กล่าวเนี่ย เกิดนี่แหละผมเองก็พยายาม ทำตามที่ผมได้ศึกษามา พาหมู่มาพาเพื่อนมาปรับมาประพฤติปฏิบัติ ก็อยู่ในหลักพระธรรมวินัยอยู่ตามแนวแถวที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะแนวแนะนำสั่งสอน เพราะว่าผมเอง อยู่กับหลวงปู่ล่าก็ดีก็อยู่ในปันอยู่อายุพรรษาท่านยังน้อยๆพรรษาของท่านก่อนหลวงปู่ล่าก็เพียงอายุสามสิบกว่าปี ที่ท่านได้ออกมาประพฤติปฏิบัตินะ เกือบสี่สิบปีช่วงนั้นนะ แต่หลวงตามหาบัวอายุเพียงห้าสิบกว่าปี ที่ท่าน ผมเข้าไปอยู่กับท่านห้าสิบสามปีอายุของท่านนะ พรรษาสันก็ท่านก็สามสิบกว่าปี เพราะนั้นท่านผมเองผมเองอยู่ในฐานะที่อยู่เข้าไปอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ในช่วงที่ ท่านกำลังเข้มงวดกวดขันในหลักพระธรรมวินัยในกฎกติกากฎระเบียบ เพราะนั้นผมเองได้อยู่ในจุดนั้นทั้งสององค์ เพราะนั้นผมจึงออกมา พาหมู่พาคณะมา ถ้าจะว่าไปแล้วก็รู้สึกว่า จะแปลกๆกว่าหมู่พวกเพื่อนหลายๆแห่งหลายๆหนหลายๆองค์เหมือนกัน เพราะว่าครูบาอาจารย์เมื่อท่านอายุมากแล้วท่านก็ รู้สึกจะปล่อยจะวางเหมือนกันนะอย่างผมทุกวันนี้นะ ผมก็รู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างผมก็ปล่อยให้หมู่ทำ แต่สมัยก่อนไม่แหละ การเข้มงวดกวดขัน เพราะอะไรเพราะ ชรา ชราด้วยพยาธิด้วย เข้ามาครอบงำก็รู้สึกว่าก็ต้องปล่อยต้องวางเพราะ ความแก่ความชรามัน ร่างกายสังขารกำลังวังชาก็ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ก็ต้องมอบมอบหมู่ให้มามอบหมายมีแต่แนะแนวแนะนำ ให้หมู่ทั้งหลายหมู่เพื่อนทั้งหลาย ให้ปฏิบัติตามอย่างนี้เนอะนี่คือแนวแถวของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมได้ศึกษามาได้ผมได้ นำมาประพฤติปฏิบัติแนะแนวแนะนำให้กับหมู่พวกเพื่อน เออนี่แหละ เป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็คือกฎระเบียบ ธรรมวินัยนะแต่ส่วนด้านจิตใจกับผมก็ เล่ากล่าว ไม่รู้ว่ากี่ครั้งติดกี่หนนะนะสมถะและวิปัสสนา ธรรมสมถะคือทำจิตใจให้สงบ เรื่องแรกก็เรื่องศีลซะก่อน ศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย จากนั้นก็เรื่องสมาธิทำจิตใจให้มั่นคง มีสมาธิจากนั้นก็ปัญญาวิปัสสนา พิจารณาถึงความแก่เจ็บตายพิจารณาถึงอสุภะปฏิกูล พิจารณาถึงมรณะนุสติพิจารณาความตายนั่นแหละพระน้อยพระหนุ่มทั้งหลาย ภาวนาให้ยึดเรื่องภาวนาเรื่องความตายนะเป็นหลักก่อน เมื่อตายแล้วเป็นยังไงตายแล้วก็มันก็เน่าก็เปื่อยผุพังไปดูไปสู่ดินน้ำน้ำลมไฟ น้ำไปสู่น้ำดินไปสู่ดินลมไปสู่ลมไฟไปสู่ไฟ ร่างกายของเราเนี่ยเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันไปชุมกันอยู่ อันไหนที่เป็นแข็งก็คือกระดูกก็คือของแข็ง ธาตุน้ำก็พวกเลือดพวกปัสสาวะน้ำลมก็ลมหายใจเข้าหายใจออกลมในลำไส้ ไฟก็คือทำให้ร่างกายอบอุ่นไฟ นี่แหละในธาตุร่างกายของเราก็มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟประชุมกันอยู่ เป็นก้อนขึ้นมาเนี่ยแต่อีกสักวันหนึ่งมันก็ต้องแตกสลาย ไหลไหลไปสู่สภาพของมันอีกเหมือนกันน้ำไปสู่น้ำดินไปสู่ดิน เออ ดินก็คืออะไรคือกระดูกที่ของแข็ง ที่ของแข็งแต่ละคือกระดูกนะคือดินธาตุดิน นี่แหละให้เรา พิจารณาดูร่างกายสังขารของเราเป็นอย่างนี้แต่ใจตัวนามธรรมตัวผู้รู้นั่น จุดนั้นแหละจุดที่สำคัญให้มองดู ตัวตัวผู้รู้ให้รู้แจ้งให้รู้จริง อย่าไปหลงไหลในร่างกายสังขารลาภยศสรรเสริญสุข เพราะว่าร่างกายสังขารเกิดแก่เจ็บตายไม่เป็นอย่างอื่น มาพิจารณากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ตายแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่น แก่แน่ๆเจ็บไข้ได้ป่วยแน่ๆตายแน่ๆ จะต้องพลัดพรากแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่น พิจารณากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้ง ในความเห็นของผมเพราะฉะนั้นผมจะว่าไม่ลืมเจ้าของไม่หลงเจ้าของไม่พยองพองตน รู้ เเราควรจะทำยังไง ในปัจจุบัน ทำตนยังไงในปัจจุบันทำจนไง เพื่อวางแผนในอนาคต ให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ อย่าลุ่มหลงมัวเมา ในเรื่องการเป็นอยู่ของทั้งหลายทั้งปวงถึงเราจะ ทำอะไรก็ตามถึงจะทำไปแล้ว ให้ย้อนมาหาตัวเองนึกถึงตนเองไว้อยู่เสมอร่างกายสังขาร อีกสักวันหนึ่งนะแตกตายสลายนะแน่นอนนะไม่เป็นอย่างอื่นนะ ถึงเราจะสร้างวัตถุ ถาวรหรูหราโออาขนาดไหนก็เถอะ จะต้องทิ้งทั้งหมดขนาดร่างกายตัวเองก็ยังทิ้งทิ้งแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นนะใจนะ ต้องสอนใจตัวเองไว้อยู่เสมอนะพาลูกพาหลานน้องนุ่งทั้งหลายนะอย่าลืมเจ้าของอย่าหลงเจ้าของอย่าพยองพองตน คำนี้ให้ฟังไปให้ฟังเอาไว้ท่องเอาไว้สาธยายเอาไว้ ประคบในประคบในจิตใจ ในใจของพวกเราทุกทุกทุกองค์เอาไว้นะ เอาวันนี้ผมพูดจบเพียงเท่านี้ก่อนตอนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์นะทีนี้นะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา